สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา อากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้ อากาศดี แดดอึมครึมอยู่ <laughs> เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเลาะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ คลิปก่อนหน้านี้ไปพ้อเห็ดนางรม เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเลาะเบิ่งอีก มื้อนี้สิถือตาไปนำเด้อค่ะ คลิปก่อนหน้านี้บ่ได้ถือตาไป บ่มีแนวใส่ มื้อนี้ถือตาไปเบิ่งดูเฮาสิโชคสิหมานบ่เนาะพี่น้อง มาค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาเอาละเบิ่งละเบิ่งค่ะพี่น้อง หมากแซลมอนเบอร์รี่พร้อมสิสุกค่ะ นี่ หมากแซลมอนเบอร์รี่หรือว่าราสเบอร์รี่ป่า พร้อมสิสุกค่ะ พร้อมสิสุก ซุ้มนี่ที่ดอกขาวๆนี่สิเป็นทรัมโบเบอร์รี่เด้อค่ะพี่น้องนี่ ซุ้มนี่สิเป็นทรัมโบเบอร์รี่ อันนี้ก็กินได้เด้อค่ะ ทรัมโบเบอร์รี่แล้วก็ แซลมอนเบอร์รี่เนาะค่ะ นี่ นี่ พร้อมสิสุกค่ะ พร้อมสิสุก ลูกแดงๆนี่ นี่ แต่ว่าต้องฟ้าวเก็บให้ทัน ให้ทันนกเด้อค่ะ นกเขาก็มักกิน จูลี่เก็บบ่ทัน ปีที่แล้วเก็บบ่ทันนกค่ะ นกกินหมดก่อน เดี๋ยวปีนี้เขาจะ เขาจะจองไว้เนาะพี่น้องเนาะ จองไว้ เดี๋ยวเราสิมาเก็บก่อน <laughs> เก็บก่อนนกกินเบิดค่ะ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นดงทรัมโบเบอร์รี่อยู่ค่ะนี่ ดอกขาวๆเต็มอยู่ค่ะ นี่บ่ทันได้เป็นหน่วย พร้อมเป็นดอก เนาะพี่น้องนี่ ทรัมโบเบอร์รี่ แซลมอนหม้องนี้ แซลมอน แซลมอนเบอร์รี่หม้องนี้ก็หลายค่ะ นี่ ย่างผ่านมาจุลีเลยมาถ่ายให้เบิ่ง นี่ ลูกแดงๆนี่ ลางหม่อง ลางหม่องก็เป็นแนวกินแล้ว บ่ทันได้สุกทั่วเลย แนวกินแล้วนี่ นี่ค่ะ นี่นี่กำลังสุกมาแล้วค่ะนี่ แซลมอนเบอร์รี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ลูกแดงๆนี่เห็นปะอืม หวานค่ะหวาน น้ำมูนี่สุกแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้บ่ทันได้สุก น้ำมูนี่มีสุกบ้างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ อืม เก็บแซลมอนเบอร์รี่ <laughs> นำทางจะไปอย่างฮื้อพี่น้อง เนี่ย อ่ะ มา เก็บกันจากน้อยเนาะค่ะเนาะ ก่อนนกสิกินเบิดบ่แม่นหยังดอกค่ะ ในๆก็ถือตามานำ เก็บจากน้อยเนี่ยค่ะ นี่ เอาเฮ็ดแย้มคือสิแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง ลางอันก็ห้อยแนวนก จักนกคือแม่นยังกินเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ เฮาก็ได้บ่หลายบ่พอได้เฮ็ด บ่พอได้เฮ็ดแยมเฮาก็เก็บใส่ปากเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องนี่ นี่ หลายหน่วยเติบอยู่นี่ นี่ค่ะ บ่บ่ทันได้สุกเต็มที่เด้อค่ะ บ่ทันได้สุกเต็มที่ดอก แต่ว่าลางหน่วยก็ถึกแนวกินเบิดแล้ว เอาหมากตำแยฝรั่งก็มีบัดนี้ นี่ค่ะ ลูกสดสด อุ้ยเหีย เอาใส่ตา ใส่ตาใส่ตา ไว้ได้กินนำทางค่ะ แก้คอแห้ง อันนี้บ่ทันได้สุกปานใดอ๋อลูกคุณเด้สุกบ่อืมจูลี่ก็แห้งขาสั่นค่ะ ยื้อบ่ถึง อืมรอนี่หลายดอกเติบค่ะ หลายดอก โอ้แม่นหลายดอกหลายหน่วยเติบ นี่ห้อยแมวกินอะค่ะ จูลี่บ่แน่ใจว่ามันยังกินบ่นี่ จักสิแม่นนกหรือสิเป็นแมง แมงเจาะ จักสิแม่นนกเนาะค่ะ นี่ เกิดเองธรรมชาติเลยค่ะพี่น้องบ่ได้ปลูกค่ะ แซลมอนเบอร์รี่นี่ หน้าตาเขาสิคล้ายๆกับราสเบอร์รี่ ถ้าราสเบอร์รี่นั่น เพิ่นปลูกแล้วค่ะ แต่ซุมนี้แซลมอนเบอร์รี่ ซุมนี้บ่ได้ปลูกเขาเกิดเองค่ะ โอ้หลาย หลายหน่วยเติบอยู่นี่ แดงจึ้งครึ่งอยู่ ซุมบ่ทันได้ สุกก็มีดอกค่ะ อุ๊ยเหี่ยเหี่ยเหี่ย เหี่ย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  พ้อหยังก็เอาละมื้อนี้ พ้อหยังนำทางก็เก็บ พ้อหยังนำทางก็เอา คลิปก่อนหน้านี้จุลีก็ไปพ้อเห็ดนางรมมา มื้อนี้ก็ว่าสิพาไปหาเลาะจอบ แต่พอดี ระหว่างทางจุลีมาพ้อ เบอร์รี่จุลีก็เลยเก็บเบอร์รี่ เก็บเบอร์รี่ไปนำ เก็บเบอร์รี่ไปนำทางเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งดู บ่พอสิได้เฮ็ดแยมดอกค่ะ เฮ็ดแยมนี่อย่างน้อยๆต้องได้ หนึ่งคัพหนึ่งคัพ ถ้วยหนึ่งแหละเนาะพี่น้อง อย่างน้อยๆต้องได้ถ้วยหนึ่งแต่ว่านี่บ่คือสิบ่พอถ้วยดอกค่ะ หม้องนี้นะเดี๋ยวถ้าพ้ออีก ถ้าไปพ้อหม้องใดอีกก็บ่แน่ถ้าถ้าเที่ยได้เก็บตื้มกันก็อีกบ่แน่ดอกค่ะนี่ งามงาม ไปบัดนี้ย่างต่อเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วล่ะค่ะ อู้ ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายได้หลายได้หลายเติบอยู่ได้หลายเติบอยู่ จุลีบ่ได้เก็บหมดซุอันเด้อค่ะ ซุ้มบ่ทันสุกจุลีก็สิบ่เก็บจุลีก็สิปล่อยไว้ เก็บแต่ซุ้มสุกๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ ย่างต่อ มาค่ะพี่น้อง จุลีเลาะมาจนว่า มาฮอดป่าเห็ดมันปูนี่ พอดี เอฟ ซี ส่งข่าวจุลีมาอยู่ค่ะว่า ทางยุโรป ส่งข่าวมาว่าทางยุโรปเพิ่นได้ เก็บเห็ดมันปูแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า เห็ดมันปูปีนี้ออกแล้วว่าซั่น จูลี่ไปจอบเบิ่งอีกแน่เด้อว่าซั่น ของจูลี่นะแม่พี่น้อง เอฟ ซี ส่งข่าวมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ หัวก็มาฮอด จูลี่ก็เลาะมาฮอดป่ามันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเช้าเมียเราสิพาเข้าไปลุยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มานำทางกะเบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ดนางรมกับบ่มีอีกดอกค่ะ เห็ดนางรมก็ได้ นี่ก็ทอที่ ทอที่เก็บไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปบัดนี้ เข้าไปลุยป่า เห็ดมันปู ป่านี่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่า มันทันออกแล้วไปเนาะค่ะ มามามาไปลุ้นนำกัน เข้าไปลุ้นนำกันค่ะ โอ้เมียเขาสัวสิย่างมาฮอดนี่ ย่างมาไกลเติบอยู่ค่ะ นี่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  เบิ่งดูเบิ่งดู เป็นจังไดนี่ ท่านขึ้นแล้วไป ท่านขึ้นหรือยังท่านขึ้นหรือยัง เห็ดมันปูหน้าฮ้อนเด้อค่ะ เห็ดมันปูหน้าฮ้อน ของจูลี่ก็สิมี ช่วงหน้าฮ้อนนี่นิดนิดน้อยๆแล้วก็สิมีช่วง ช่วงเอ่อฤดูใบไม้ร่วง ปีที่แล้วโอ้หลายถึง เห็ดมันปูจูลี่อะ บ่อึดบ่อยาก กลับมารอลุ้นปีนี้กันว่า ช่วงเอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงจูลี่สิได้กินบ่ปีนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ หัวก็สิเข้าหน้าฮ้อน เริ่มเริ่มสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วเด้อค่ะ จูลี่มาจอบซุ้ม มันเคยออกช่วงหน้าฮ้อนแต่ว่าบ่ทันได้เห็นดอกค่ะ นี่เด้อค่ะป้าก็ได้ คันขึ้นเขาก็สิขึ้นนำหมู่นี่ล่ะ คันแม่นเขาขึ้นก็เลี้ยวไปก็สิเหลือง เหลืองเออเฮออยู่ดอกค่ะแต่ว่าบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะบ่ทันได้เห็น ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะส่งข่าวมา บอกทางยุโรปขึ้นแล้ว มันขึ้นไวปีนี้ว่าซั่นเราก็ย้าน ย้านของจูลี่มันเฒ่าก่อนย้านบ่ได้กิน เราก็เลยส่งข่าวจูลี่มาค่ะ มาจอบให้แล้ว จูลี่สิเที่ยวมาจอบดอกค่ะบ่แม่นหยังดอก เพราะว่า ตอนนี้ หัวก็สิบ่ทันได้เข้าหน้าร้อนปานใดดอกค่ะ เริ่ม เริ่มปลายสปริง เริ่มปลายสปริง ปกติของจูลี่มันสิออก หน้าร้อนช่วง July ติพี่น้องฮะช่วง July แล้วก็ August เนาะค่ะ กรกฎาสิงหาช่วงกรกฎาสิงหา อันนี้ก็หัวก็พฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาก็อีกอะเดือนเดือนกว่าสองเดือนอยู่ดอกคันแม่นคันแม่นคันแม่นเขาขึ้นนะก็สิอีกสองเดือน คิดว่าจะรอลุ้นกัน เห็ดมันปูหน้าฮ้อนนะคะจูลี่พูดถึงย่างมาบางหนึ่งหันจูลี่กะแหนมเห็ดนางลมอยู่เด้อค่ะแห่งบ่มีดอก แห่งบ่มีค่ะ เห็ดนางลมก็ได้ ได้ตั้งแต่ ได้ตั้งแต่แซลมอนเบอร์รี่ ติดกลตาคืนบ้านค่ะ นี่พอได้เฮ็ดขนมอยู่ค่ะ พี่น้องเอาได้เฮาอะกลับบ้านไปเฮ็ดขนม เขาเอิ้นสโกนเฮ็ดสโกนกิน กับน้ำชากาแฟดีบ่พี่น้อง เออเฮาบ่เฮาได้บ่พอสิเฮ็ดแยมเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดสโกนเนาะพี่น้องเนาะขนมสโกนกินกับ อันน้ำชาช่วงบ่าย กินกับกาแฟ กินกับน้ำชาเนาะค่ะพี่น้อง อืมโอเค ได้การได้การ โอ้คืออยู่คืออยู่ค่ะ พี่น้องคืออยู่เอาไปเฮ็ดสโกนเอาไปเฮ็ดขนมค่ะ คืออยู่ นี่ พออยู่ค่ะนี่ พอได้เฮ็ดขนมอยู่ค่ะ พี่น้องเนาะไปสนะโง่ขึ้นบ้านค่ะ ก็ยังดีอยู่ ว่าได้เบอร์รี่ ติดไม้ติดมือ ว่าได้เบอร์รี่ป้าติดไม้ติดมือขึ้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปจูลี่รอออกป่าโง่ขึ้นบ้านบัดนี้เนาะพี่น้องไปค่ะไปลมกำลังมาค่ะลมก็ได้ เย็นเสียเสียอยู่ลมความลมความมา ออกป่าเนาะค่ะเนาะออกป่าบัดนี้เฮาอะเห็ดมันปู เห็ดมันปูหนาฮ้อนบ่ทันได้ออก เห็ดนางลมกะ ได้แต่ทอที่เก็บคลิปก่อนหน้านี้บ่เห็นอีกบ่มีอีกค่ะโง่ขึ้นบ้านดีกว่า ไปหาเฮ็ดขนมกินดีกว่าค่ะคันสั้นกะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ จุลีสีโง่ขึ้นลงบ้านเด้อพี่น้อง นี่ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ เบลลี่จูลี่ก็ได้ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย